สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SAM Sketch ในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่อยากปรับปรุงอาคารพาณิชย์ ให้ตอบโจทย์ธุรกิจการศึกษาแนวใหม่ รวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยไปด้วยในตัว วันนี้พลาดไม่ได้ครับ กับ Café Coding Living สำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สอง คูหา ตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนี่เองครับ จากพัทยามุ่งหน้าฐานทัพเรือสัตหีบผ่านบิ๊กซีสัตหีบ และตลาดนัด เจ็ดร้อย ไร่ ถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบวกหกร้อย จะพบที่ตั้งโครงการอยู่ด้านซ้ายมือครับสำหรับทรัพย์มือสองจาก SAM เป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สอง คูหา มีเนื้อที่ สามสิบหก ตารางวา โดยผังที่ดินจำนวน สอง แปลงติดต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ขนาดแปลงที่ดินด้านทิศตะวันออกติดถนน สิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ สาม ชั้น มีชั้นลอย สอง คูหาติดกันครับ โดยจุดเด่นของพื้นที่นั้นอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยใกล้ตัวเมืองสัตหีบ สถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงได้แก่ เทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเตาถ่าน และวัดเทพประสาทก่อนจะพาไปชมการรีโนเวททรัพย์จาก SAM วันนี้ ท่านผู้ชมที่สนใจหรือกำลังมองหาทรัพย์มือสอง ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช SAM มีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะเลยครับ โดย Café Coding and Living นั้นเป็นแนวความคิดในการรีโนเวทอาคารพาณิชย์ให้สามารถทำธุรกิจได้หลากหลายครับ โดยชั้นล่างและชั้นลอยปรับเป็น Coding Cafe ร้านกาแฟและเบเกอรี่ในบรรยากาศสบายๆ ชั้น สอง เป็น Coding Academy สถาบันพัฒนาทักษะด้าน coding เพื่อเด็กและเยาวชน ชั้น สาม เป็นส่วนของบ้านสำหรับพักอาศัยครับ โดย facade ด้านหน้านั้นเราปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัย ส่วนของ Coding Cafe นั้นตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างและชั้นลอยของอาคาร ออกแบบให้มีพื้นที่นั่งที่หลากหลาย ชั้นลอยเป็นส่วนของ Co-working Space ขึ้นไปถึงชั้น สอง จะพบกับ Coding Academy สถาบันพัฒนาทักษะ coding เพื่อเด็กและเยาวชนครับ สำหรับการตกแต่งภายในนั้นเน้นในสไตล์ modern rustic ใช้วัสดุทางอุตสาหกรรมครับ อย่างเช่นพื้นปูนขัดมัน ผนังอิฐ เฟอร์นิเจอร์ไม้ และเหล็กแบบร่วมสมัยครับโดยในชั้นที่ สาม นั้นจะเป็นส่วนปรับปรุงเพื่ออยู่อาศัย โดยเราจะเปิดผนังอาคารพาณิชย์สองคูหาให้เชื่อมต่อกัน เหมือนเป็นเพนท์เฮาส์บนอาคาร โดยมีฟังก์ชันการใช้งานประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน ห้องรับประทานอาหารและ pantry รวมถึงห้องนอนใหญ่ สอง ห้อง สำหรับการตกแต่งภายในเน้นในสไตล์ modern contemporary เรียบง่ายร่วมสมัยสำหรับงบประมาณการก่อสร้างปรับปรุงพื้นที่ด้านหน้าอาคารประเมินที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนปรับปรุงพื้นที่ชั้นล่าง ชั้นลอย และชั้น สอง ให้กลายเป็น Coding Cafe and Coding Academy ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และส่วนปรับปรุงชั้นบนให้เป็นส่วนพักอาศัยตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับคนที่สนใจไอเดียการออกแบบสามารถติดต่อรับคำปรึกษาได้ที่ Facebook บ้านและสวน The Renovation หรือท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองจาก SAM เข้าไปค้นหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทรัพย์มือสองต้อง SAM ครับ
SAM มีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะ เข้าไปค้นหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช รวมทั้งอีกหลากหลายช่องทางบนออนไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก SAM โดย แอด ไอ ดี ไลน์ แอท แซม ไลน์ Facebook ทรัพย์มือสองต้อง SAM SAM เอ็น พี เอ Channel บน YouTube และ SAM เอ็น พี เอ บน Twitter หรือโทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หนึ่ง แปด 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 ทรัพย์มือสองต้องแซม